กรี๊ดอะไรนะลูก เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เสียงนกหวีดเหรอลูก ฮะ โอ้โห เอ้า จะไปจิ้มอะไร ไม่ใช่โทรศัพท์นะ ไหนกรี๊ดยังไง กรี๊ดยังไงเมื่อกี้